มองภาพปุ๊บมันมีความรู้สึกว่าได้ปลดปล่อยมีความสบายสบายตาสบายใจแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะหมายถึงบ่งบอกถึงตัวตนของเราค่ะโดยความสบายใจค่ะโดยความ สิ่งอยากทำสิ่งอะไรถึงเป็นท้าทายคือ เป็นความอิสระค่ะชอบความอิสระ ค่ะขอบคุณ
มีประสบการณ์การแบบเป็นไกด์ยังไงบ้างคะ พี่แดงค่ะเชิญเลย
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้คิดไม่ได้ว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะนะก็เหมือนกับแขกมันเพื่อนมากเนี่ย มันจะโทรมาถามว่าตอนนี้จะถามว่ามีของกินอะไรบ้างที่เที่ยวตรงไหนบ้างนะคะในพื้นที่ของช่องฟืนก็เราก็ส่วนมากจะโชว์ของกินเป็นหลักในช่องฟืนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราบอกว่าถ้าร้อยก็คือผัดเผ็ดปลามีลัง
อืมค่ะ
แล้วก็ต้มยำ แม่กุ้งกังน้ำแล้วก็ทอดลูกแมวปลาแมวเนี่ยมันเป็นทางปลาแมวสดก็ได้
ค่ะ
ทอดกับเกลือ
นึกว่าลูกแมวเลยเดี๋ยวตกใจ
ไม่ใช่ลูกแมวปลาแมวนะ
เขากินกันได้กันเหรอแมวของพี่แมม
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวกินแมวแมวไม่ได้ค่ะ
อ๋อโอเค ค่ะ
แล้วปลาแมวเนี่ยคือเราทอดแล้วให้มันจะกรอบมันก็ทำให้น่ากินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรานำเสนอเมนูใหม่ก็คือทอดเอ็ดที่ไม่ใช่เอ็ด
อืมนี่ไม่ได้ชิมเลย
อ่า จ้ะคือทอดเอ็ดกุ้งแต่ว่าไม่ใช่เอ็ดทอดเอ็ดที่ไม่ใช่เอ็ดเนี่ยมันก็น่าคิดเหมือนกันนะคะที่ผ่านมาก็คือสิ่งที่ว่าเราอยากนำเสนอ
ค่ะ
คืออาหารเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันมีอาหารหลากหลายเป็นอาหารพื้นถิ่นที่สมัยโบราณก็สอนในพวกเราทำนะคะ
ค่ะ
อันนี้คืออีกงานหนึ่งแต่ว่าเราก็ส่วนใหญ่จะรับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการศึกษาดูงานจะมากกว่านะคะในทีมที่มาเนี่ยพอจองพื้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยทำเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูโดยการทำเขตหน้าบ้านนะคะเขตน้ำรองกระทุงน้ำ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำบ้านปลาเขตปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยจะทำให้หลายๆพื้นที่ที่ว่าเป็นชุมชนประมงจะเข้ามาเยี่ยมช่องฟืนในฐานะที่เป็นก็เรียกว่ามาเรียนรู้กันมากกว่านะคะนี่
ค่ะ อืม
ที่มากัน
ค่ะ
ก็คือช่องฟืนมันมีทั้งกลุ่มน้ำยางมีทั้งกู้ออมทรัพย์มันมีทั้งการอนุรักษ์ที่มันควบคู่ไปตอนนี้เรากำลังว่าทำท่าเนี้ยมันต้องมีต่อยอดในการแปรรูปนะแปรรูปผลิตภัณฑ์จากที่สัตว์น้ำที่เราอนุรักษ์มานี่แหละเราอยากได้ทำเพื่อให้มันสร้างมูลค่าขึ้นมาก็ต้องมีการแปรรูปของอาหารทะเลผลิตภัณฑ์อีกครั้งค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผมชื่อนายสุวิทย์ซี่ไปนะครับวันนี้ก็อยากผู้ตายนะครับเพราะว่าคนบ้านเราทั้งหมดเลยครับชื่อเล่นชื่อไก่ปิจูครับก็คือวันนี้ที่จริงในเรื่องของการทำท่องเที่ยวก็คือมาทำท่องเที่ยวพัทลุงก็ประมาณ5-6 ปีมาแล้วครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือว่าทำท่องเที่ยวมาจากจังหวัดสตูลแต่ว่าจริงๆแล้วคือเดิมผมทำท่องเที่ยวออนไลน์มาก่อนครับ ก็คือ ไม่ได้มีบริการอยู่กับมือกับทีนะครับเดี๋ยวจะคุยต่อนะครับ อันนี้เกริ่นไว้ก่อนก็แนะนำ ผู้ร่วมเป็นวิทยากรด้วยนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงใจเรืองเพชรนะคะ เป็นสมาชิกของ วิสาหกิจชุมชนเที่ยวธรรมชาติบ้านลำสินธุ์ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา เป็นการแลกเปลี่ยนมากกว่านะคะ จะไม่ได้เป็นการแบบทอดบทเรียนอะไรมากมายเพราะว่าทุกๆที่ในจังหวัดพัทลุงเนี่ยค่ะส่วนมากก็ทำท่องเที่ยวมาพร้อมๆกัน และก็คงไม่มีชุมชนไหนอยากจะเป็นแค่ชุมชนเด็ก เข้ามาทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลา คืออยากจะขายท่องเที่ยวกับลูกค้าที่เป็นลูกค้าตัวจริง กันมากกว่า เดี๋ยวจะ เล่าว่าที่ชุมชนของเราอะค่ะทำท่องเที่ยวกันแบบไหนนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ที่ จะได้ มาทำท่องเที่ยวรวมกันเพอท่องเที่ยวเนี่ยค่ะทำคนเดียวไม่ได้ อาจจะอยู่เขาอยู่ทะเลสุดท้ายอะค่ะในทริป one day trip 2 วัน 1 คืน 3 วัน 2 คืนหรือ4 วัน 5 คืนอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องมาจอยกันอยู่ดีอะค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะมาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ อันนี้เป็นการส่งเข้าประกวดของตัววิสาหกิจชุมชนเที่ยวธรรมชาติบ้านลำสินธุ์ด้วยตัวเองนะคะ โดยไม่ได้ผ่านหน่วยงานใดๆนะคะ ชุมชนลำสินนะคะทำท่องเที่ยวด้วยต้นทุน ทางแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีอยู่เดิมมาแล้วนะคะส่วนมากจะใช้ต้นทุนเดิมที่มีอยู่แล้ว นอกจากต้นทุนทางธรรมชาติแล้วนะคะ ก็จะมีการเพิ่มเติมเป็นการสร้างกิจกรรมใหม่ๆขึ้นมาในชุมชน ชุมชนที่นี่โชคดีนะคะ ในการทำท่องเที่ยว มันจะมีกลุ่มอะค่ะกลุ่มที่ว่า เป็นผู้ประกอบการที่พักอาหารหรือกิจกรรม หรือว่าวิสาหกิจอื่นๆน่ะทำอยู่ก่อนแล้วทีนี้ก็คือมันจะมาต่อยอดได้ง่าย แมวอย่างรับค่ะแมวอย่างรับ
ก็คืออาจจะมีหลายๆโครงการที่มารวมกันแล้วก็ใช้ตัววัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ส่งเข้าประกวดเส้นทางท่องเที่ยวของกรมท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นโครงการของ Permit Tourism ครับซึ่งได้รางวัลชมเชยระดับประเทศนะครับที่จริงก็จะเอาทั้งหมด จาก70กว่าชุมชนหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับแล้วก็มาคัดนะครับแต่ว่าตัวการประกวดเนี่ยผ่านออนไลน์ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มีการประกาศผลก็คือลำสินได้1 ใน 5ของรางวัลชมเชยนะครับก็กลับมาจาก70กว่าจนเหลือ20กว่าแล้วก็จาก10ทีมแล้วก็เหลือ5ทีมสุดยอดแล้วก็5ทีมรางวัลชมเชยครับ อันนี้ผมก็อยาก ในนี้ก็คือได้มีโอกาสมาคุยเรื่องท่องเที่ยวแล้วก็ต้องก็แนะนำว่า ในส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนมัคคุเทศก์ของจังหวัดพัทลุงด้วยแล้วก็ เป็นสมาชิกเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดพัทลุงด้วย เป็นสมาชิก ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงด้วยแล้วก็ล่าสุดก็คือเป็น รองนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงด้วยอันนี้ครับก็อนุญาตคุยในปากกว้างๆของจังหวัดพัทลุงก่อนนะครับเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของการจัดการในชุมชนเดี๋ยวจะให้น้องก็คุยแล้วก็จะเพิ่มเติมนะครับ โดยบริบทนะครับ พัทลุงแล้วก็เหมือนว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ มีแต่คนทำท่องเที่ยวบอกว่าทำท่องเที่ยวทำท่องเที่ยวทำท่องเที่ยว แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคือ ผมมองว่าคนที่ทำท่องเที่ยว น่าจะอยากได้ที่เป็นหลักก็คืออยากขายท่องเที่ยวได้ คืออยากขายได้ครับแต่ส่วนมากแล้วจะบอกว่าแค่ทำ แต่ว่า อาจจะมีนะครับขายแต่ว่าไม่ได้ขายมาเป็นรูปแบบของเส้นทางหรือว่าขายเฉพาะที่เฉพาะบางกิจกรรม แต่จริงแล้วคือในองค์ประกอบของการทำท่องเที่ยวมันมีตั้งแต่ว่า เริ่มจากลูกค้าใช่ไหมครับมาว่าลูกค้าเราจะหาลูกค้าแบบไหนเรามีแหล่งของเราที่เป็นทุนของเราอ่ะมีอะไรมั่ง แล้วก็เราทุนของเราก็มีหลายๆอย่างเช่น มีบุคลากรไหม มีทรัพยากรไหมแล้วก็มีอะไรที่สามารถเชื่อมโยงแต่เอามารวมเป็นเส้นทางได้หรือเอามารวมเป็นรูทได้แล้วก็มันจะเอื้ออะไรเกิดอะไรขึ้นมามั่ง ผมบอกว่าถ้าเราผมว่าทำไมตัวเลข ของประเทศแต่ว่าประเทศต้องการนะครับเช่นนำเข้าส่งออกอะไรแบบนี้ครับหรือว่ารายได้ของประเทศเนี่ยทำไมตัวเลขท่องเที่ยวซึ่งเป็นตัวเลขหลักๆอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับของรัฐบาลที่ต้องเอาเงินเข้ามาเพราะว่าถ้าขายท่องเที่ยวได้ครับเราขายได้ทุกอย่าง ขายได้ทุกอย่างก็หมายความว่าขายตั้งแต่ สายการบิน ขายตั้งแต่ปั๊มน้ำมัน ร้านอาหารแต่ร้านอาหารก็คือขายได้วัตถุดิบทุกอย่างขายได้ สุดท้ายใช่ไหมครับ กาแรงคนที่มาทำงาน แล้วก็สุดท้ายก็คือกองฟากที่คนจะกลับไปนะครับอันนี้คือมองในภาพกว้างๆแต่ว่า พอว่าลงมาในรายละเอียด มันจะมี ส่วนมากแล้วคือเราจะเห็นที่เป็น เป็นหลักๆก็คือมีบริษัทนำเที่ยวใช่ไหมครับที่ว่าก็ขายกันเป็นหลักๆทีนี้ชุมชนผมมองว่าในชุมชนหลายๆที่เราอยากทำท่องเที่ยวแล้วก็ มองว่าบางที ที่ดังๆก็ได้เป็นรายได้หลักไปแล้ว บาง3 เดือนนั่นเองครับแล้วก็ อีก7 เดือนที่เหลืออีก10 เดือนที่เหลืออีก9 เดือนที่เหลือเขาก็ไปทำกิจกรรมปกติใช่ไหมครับคือทำอาชีพที่ปกติเช่นบ้านเราว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะ ดูคนมันนี่ไม่ได้เที่ยวเลย <laughs> ผมคนมาตั้งปีถึงกับเรื่องเวลาแกไม่กี่เดือนแต่เราสามารถเที่ยวกันได้ใช่ไหมครับเราก็สามารถเหลือ ฤดูกาลปกติเราก็ทำอาชีพเราปกติไป แต่เวลาที่เหลือก็คือเรามุ่งแต่ว่า นักท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย ทีนี้ผมอยากมองว่าเมื่อเตปีก็มองว่าตัวนี้คือทำเรื่องกรีนใช่ไหมครับนี่ผมก็ทำตัวกรีนเหมือนกันก็คือมีโครงการของปลาลุงโกกรีนนะครับกลุ่มลำสินแต่ผมทำเส้นทางท่องเที่ยวก็เป็นกลุ่ม ลำสินกรีนเหมือนกันครับตัวนี้ก็ สมมติว่าเรามีร้านนมจีนแต่เราทำกินร้อย แต่ว่าเราอยากจะมีรายได้ในการทำนมจีนนะครับผมบอกว่าต้องทำพืช เราก็ไปตั้งร้านกลางรถนะครับ ซึ่งเราบอกว่าเราขายแล้วถึงจะมีคนมากินขนมจีน แต่ถ้าว่าเราไม่เริ่มจากการที่ว่าเราขายอ่ะ มันก็เริ่มไม่ยังไม่ได้เบี้ยครับแต่ว่าถ้าว่าเราทำไปพลางเราขายไปพลาง ลูกค้าก็จะมาแล้วมาบอกว่าปรับตรงนี้นะพี่นู่นนี่นั่นอาจจะไม่เปลี่ยนตามลูกค้าทั้งหมดแต่อาจจะเราได้แนวคิดมา ถ้าว่าคนข้างนอกเริ่มเข้ามาเนี่ยเราก็เริ่มจะดูความรู้จากเข้าไปแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็เราก็จะได้มีกำลังใจแต่ส่วนมากแล้วคือ ตอนนี้เด็กกันเป็นด้วยหรือว่าหน่วยงานด้วยก็คือส่วนมากก็คือเป็นการซ้อมทั้งหมดเลยครับเป็นการซ้อมทั้งหมดเลย ไม่ค่อยได้มีการแต่ว่าค่ายจริงนะ ผมว่าถ้าว่าเริ่มที่จะทำนะผมอยากให้ถูกชุมชนนะกล้าค่ายออกไปครับจริงงานจะมีชุมชนอีกหลายชุมชนนะครับที่เคยดังนะครับที่เคยรับความสำเร็จที่เคยยินชื่อเช่น จองฟื้นนะครับจองฟื้นนี่ก็เคยดังนะผมเคยยินชื่อว่าก็มาเที่ยวแพเทคกันสมัยก่อน นะครับ ตอนแต่ว่าก็ไปเที่ยวแพเทคที่เมืองกาญนะดังๆนะ แพเทคบ้านเราก็มีครับที่แถวผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่ยังอยู่ในกลุ่มที่ว่าหรือว่ามีอยู่บางไม้ครับแต่ว่าทำแล้วก็ระบบนิเวศได้ที่ว่าดังๆแต่ก็ทำบ้านปลาตั้งแต่ว่าจากเรือ100 ลำเรือ30 ลำจนมาเพิ่มเป็นเรือ300 ลำนี่ครับอันนี้ก็คือเป็นการขาย เชิงนิเวศนะครับ ขายเองแล้วเราต้องประเมินว่าเราถ้าเราขายเองได้โอเคไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าว่าเราขายเองไม่ได้ เราต้องหาคนมาช่วยขาย ซึ่งถ้าว่าเราพร้อมนะครับพัทลุงเนี่ยตอนนี้หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมีคนที่หรือว่าคนที่จะซื้อสินค้าท่องเที่ยวนี้มีอยู่เยอะ แต่ว่าช่องทางในการขายของเราเนี่ยเราจะถึงคนซื้อมาอย่างนั้นนะครับ แล้วซึ่งก็ตัวตรงกันคือ การแบ่งปันผลประโยชน์ ที่เมื่ออาจารย์คุยเมื่อกี้ว่าเราจะแบ่งปันผลประโยชน์กันแบบไหนใช่ไหมครับ ผมบอกว่า ผมพยายามบอกเพื่อนๆที่ทำท่องเที่ยวกันอยู่ว่า ให้พยายามทำ สินค้าท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เป็นสินค้าโลกเกยครับ คือมีเส้นทางท่องเที่ยวเป็นโลกเกยคือถ้าว่าใครจะมาซื้อคือสามารถจับมาถึงขายได้เลย และบอกว่าเนี่ยผมขายเท่านี้ ถ้าจะนองไปขายผมไม่เท่านี้ นะครับถ้าจะนองไปขายผมเท่านี้ถ้าว่าเพื่อนจะนองไปขายเพื่อนจะได้เท่านี้นะครับ ซึ่งมองว่า เมื่อเรามีสินค้าสักอย่างสินค้าสักตัวครับ มันก็แล้วแต่ว่า ก้าวก้องเน่นเนี่ยเน่นจะขายเองทั้งหมดไหม ถ้าเน่นจะขายเองทั้งหมดก็ไม่มีปัญหาเน่นทำตลาดเองแต่ถ้าเน่นบอกว่าเน่นมีสินค้ามาขายไม่ทันเอาไปจูจะไปขายไหมถ้าไปจูจะขายบอกว่าเน่นไปจูได้เอามา5 บาทสมมตินะ บาทมีของผู้ใหญ่ใช่ไหมผู้ใหญ่ว่า ขายไม่ทันหรือว่า ส่วนมากขายไม่พอมากว่า <laughs> เนี่ยใช่ไหมครับมันก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่นี่ก็คือเรื่องของการทำท่องเที่ยวก็เรื่องคือเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่เราเหมือนกับพี่บอกว่า มานะ มาโน่นฟรีก็ได้ จริงๆแล้วคือไม่ได้นะครับผมบอกให้เลย การที่เราจะกำหนดราคาสินค้านะครับต้องคิดต้นทุนมาก่อน คิดต้นทุนให้เสร็จแล้วอย่าลืมบวกกำไรกัน บวกกำไรแล้วก็ถ้าเราจะให้เพื่อนช่วยขายก็ช่วยบวกกำไรเพื่อเพื่อนกัน นะครับเพราะว่าคนที่เอาไปขายเขาก็ต้องทำงานเขาก็ต้องมีตัวรับเขาก็ต้องมีค่า ทำงานด้วย ต้นทุน ถ้าไม่บวกกำไรนะครับเราทำได้กับโฉบกับรักแต่เราทำได้ไม่นานเพราะมันขาดทุน ครับต้องทำแล้วให้ได้กำไรครับ ให้ได้กำไรหรือว่าให้ได้กับ อ่านที่เราทำอยู่ประจำ หรือว่ามากกว่า นะครับไม่นั่นคือเราไปได้ไม่นานเราก็ขาดทุนอยู่ตลอดตลอดมันก็ไม่ยั่งยืนมันไม่ตอบโจทย์คำว่ายั่งยืนพอเรายืนอยู่ไม่ได้นะครับผมมองแล้วกันเลยคิดต้นทุน บวกกำไรเสร็จ แล้วบวกเพื่อไปกันแต่ว่าเรามีใจแต่ว่าจะเชื่อมโยงกับที่อื่นหรือว่ามี contact ก็อยากมี contact กันกับ การเชื่อมโยงกันนะเสร็จนะครับแล้วก็เราก็ถ้าเราขายเองคนเดียวได้เรามีตลาดอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มเครือข่าย อยากแลกเปลี่ยนลูกค้ากันก็เราก็คิดว่านะครับ อันนี้คือกล่าวๆนะครับไปตัวโชว์ บางกิจกรรมบางทีครับบางภาพ ขายได้ตลอดเลยเช่นภาพอาหารเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบหลักๆก็เนี่ยครับคนมากครับโปรอาหารนี่ก็เยอะอาหารเด็ดๆนี่ก็เยอะนะครับเราต้องมีตัวเป็นตัวเด็ดไว้ signature ไว้สักอย่างหนึ่งที่ว่าแต่ละชุมชนไม่เหมือนกับที่อื่นหรือว่าเด็ดกว่าที่อื่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ก็ไม่สามารถมาผ่าน ไปแล้วแล้วก็มาเทท่ายดูแล้วก็บอกว่ามาเที่ยวที่นี้แล้วแต่ว่าไม่ตาไกลเลย เราก็ไม่ได้คนประโยชน์ได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงไว้ด้วยว่าเราสูญเสียทรัพยากร เขาได้ไปแต่ว่าเราในชุมชนเนี่ย ไม่ได้เลยแต่ก็ทำให้ คนที่ไม่ทำกับเราด้วย มองเราในภาพลบนะครับคือในชุมชนนึงไม่ได้มีคนทำท่องเที่ยวทุกคน เห็นไหมครับมันมีเฉพาะ คนที่มาทำเท่านั้นที่จะมีรายได้นะครับอันนี้ครับคือมันต้องแบ่งกันซึ่งก็ สิ่งที่จะตามมาคือสิ่งแวดล้อม ที่จะต้องคำนึงถึงนะครับเมื่อเราทำ BCG ต่อไปเนี่ยหรือว่าทำกรีนมาเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงว่า ทรัพยากรของเราเนี่ย ที่เราทำเนี่ย ระหว่างได้กับเสียระยะสั้นระยะยาวได้ได้มากกว่านะครับซึ่งผมมองว่าในอนาคตเราน่าจะทำท่องเที่ยวเชิง มูลค่า นะครับ ไอ้ที่ส่วนดูงานก็ดูงานไปแต่ว่าส่วนที่ว่าลูกค้าตั้งใจจะมาจ่ายเนี่ยก็ต้องเป็นราคาที่เรากำหนดเอาไว้แล้วก็ให้มีมูลค่าพอสมควรที่ผมยกตัวอย่างเช่นเราบริการลูกค้า100 คนนะครับเราได้10,000ถ้าเราบริการลูกค้า10 คนเราได้10,000ผมถามว่าเราจะบริการลูกค้ากี่คน นะครับ หน่วยงานพามาก็มีเขาไอ้ว่าละร้อยใช่ไหมครับ สมมติ แต่ถ้าลูกค้าเขาตั้งใจซื้อเขาซื้อเองอ่ะว่าละพันอ่ะเขาก็กล้าซื้อ แต่เรื่องก็คือ พอเป็นทริปมันว่ามีทริปทดลองแล้วก็คือต้องทดลองเลยว่า มันใช้ได้จริงแต่ถึงกับทดลองขายเลย แต่ว่าค่อนข้างจะต้องหลังบ้านต้องเตรียมพร้อมมาดีนะครับเราอย่าเอาลูกค้าที่คนที่เป็นคนจ่ายเบี้ยที่เขาซื้อสินค้าเราจริงๆอ่ะมาลอง คือลองก็ลองไปไอ้ที่ขายจริงก็ขายจริงไปครับซึ่งนี่พอในขั้นตอนของการขายจริงอ่ะต้องเตรียมความพร้อมแบบไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวน้องก็คุย
ค่ะเหมือนกันทุกชุมชนนะคะคือมีการเลือกแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะซึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าเราจะเลือกมา คือมันตามธรรมชาตินะแต่ละที่อะก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่หลายๆแห่งในชุมชนนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกลองดึงมาดูว่าที่ตรงไหนที่ว่าไปเที่ยวได้ไม่ใช่เที่ยวได้อย่างเดียวอะมันต้องสะดวกด้วยสบายด้วยแต่เราเลือกสมมติว่าเรามีน้ำตกใช่ไหมอะคะทุกน้ำตกอะไม่ได้เที่ยวได้หมดคือเราต้องดูว่าสมมติว่าทริปนี้มีผ่านไปเที่ยวน้ำตกด้วยอะน้ำตกนั่นนะคือต้องมีห้องน้ำ และห้องน้ำก็ต้องเป็นห้องน้ำที่สะอาด ซึ่งโดยปกติอะของพัทลุงอะถ้าเป็นน้ำตกอะมันก็จะ ดูแลด้วย พวกเขตพวกนี้ค่ะซึ่งทีเนี้ยพอว่าเราบอกว่าในชุมชนเราจะทำท่องเที่ยวอะค่ะ เราก็ต้องแจ้งอะค่ะบอกว่าเราจะทำท่องเที่ยวแล้วนะซึ่งทีเนี้ยห้องน้ำซึ่งมันจะสำคัญเวลาลูกค้ามาเที่ยวอะก็คือเขาจะดูแลเองหรือว่าจะให้ชุมชนเป็นคนช่วยกันดูแลอันนี้คือเหมือนว่าเป็นเรื่องเล็กๆอะค่ะแต่ห้องน้ำนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เรื่องใหญ่จริงๆถ้าเกิดว่าห้องน้ำสะอาดห้องน้ำสบายเนี่ย คือมันจะดูว่ามันศิวิไลอะค่ะมันจะศิวิไลมันจะดูว่ามันเจริญขึ้นมาทันทีอันนี้เพื่อจากการเลือกแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็คือโอเคเราเลือกและก็พัฒนาไปพร้อมกันเลยต่อเลือกทั้งที่นี่ เที่ยวทางธรรมชาติอย่างเดียวอ่ะคือมันไม่ได้เพราะว่าเงินอ่ะมันไม่กระจายเห็นไหมคะบางทีว่า ถ้าตามธรรมชาติน้ำตกก็อาจจะได้ลานจอดรถหรือว่าได้ลานค้าที่ว่าเขาไป ขายที่น้ำตกอะค่ะเหมือนว่าในชุมชนของลำสินเองอะที่น้ำตกต้นแพรทองอะก็จะมีแม่ค้า ในชุมชนนะคะก็จะไปตั้งร้านขายของเพื่อว่าขายของนักท่องเที่ยวอันนี้ก็คือจะมีขาย ซึ่งทีนี้พอว่าแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเราได้แล้วในทริปอะค่ะเราก็มาหากิจกรรม ซึ่งกิจกรรมอะค่ะเนี่ยเราสร้างได้มันที่ลำสินอะค่ะ เราก็เล็กตอนที่เราค่ายอะค่ะตอนที่เราค่ายทริปออกไปอะ เราต้องอย่าให้มันมีทริปเดียว เรามาจะมีทริปยอดนิยมยอดฮิตอยู่หนึ่งทริปแต่ว่าเราต้องเลือกทำทริปเราดูว่าอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวปกติแต่ว่าก็มาเที่ยวมาพักผ่อนมาทำกิจกรรม ทริปนี้มาดูงานทริปนี้มาประชุมอบรมสัมมนาพอเราแยกทริปออกไปนะก็คือกิจกรรมอ่ะมันก็แยกออกไปอย่างเช่นอย่างกิจกรรมอ่ะ แต่เกิดในทริป ที่มาเวิร์กช็อปที่สิ้นแปรทองเนี่ยค่ะสิ้นแปรทองก็คือเป็นพูดถึงเป็นผีใหญ่เลยห้อง ในกลุ่มที่เราทำ กิจกรรมท่องเที่ยวที่ลำสินซึ่งโดยปกติอะค่ะสิ้นแปรทองเนี่ยเขาไม่ได้ทำท่องเที่ยวเพราะว่าคือเขาทำผลิตภัณฑ์ และก็คือเขาพัฒนาคนแต่เขาไม่ได้ทำท่องเที่ยว จะเป็นแหล่งดูงานทีนี้ เวลาทำท่องเที่ยวอะค่ะเราก็ต้องจับตัวเนี้ยค่ะซึ่งมันเป็นแบบมันเป็นที่ที่ว่าคนอยากมาอยู่แล้วมาร่วมในทริปท่องเที่ยวก็คือถ้าเกิดว่ากลุ่มประเภทดูงานอะไรพวกเนี้ยเราก็จะพาไปพวกเวิร์กช็อปน้ำจุบฟลอกหรือว่าในนี้ค่ะคือมันจะมีกลุ่มที่ทำผักเลี้ยงใบใหญ่หรือว่ามันเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะตัวเนี้ยมันมีผลิตภัณฑ์หลายตัวมากแล้วแต่ว่ากลุ่มลูกค้าเขาอยากมาทำอะไรอะค่ะเราก็พยายามนำเสนอเนี่ยจะได้กลุ่มประเภทมาดูงานแต่ในกรณีว่ากลุ่มนี้ไม่ดูงานแน่นอนเราก็ค่าย เราก็แนะนำอาจจะ เป็นกิจกรรมอันนี้คุยเรื่องกิจกรรมนะคะก็อาจจะไปเวิร์กช็อปพิซซ่าในส่วนซี่ซึ่งในส่วนซี่นี่ก็ไม่ได้มีเฉพาะในพิซซ่าค่ะถ้าเกิดเราดูในโลกออนไลน์เราจะดูว่าเขาทำแต่พิซซ่า อย่างพิซซ่าเนี่ยมันเป็นวีแกนอยู่แล้วตรงนี้ค่ะเพราะว่าในตรงนี้คือเขาจะไม่ทานเนื้อเลย มันจะเป็นโอกาสของกลุ่มที่ว่า รักสุขภาพและก็กลุ่มลูกค้ามุสลิมด้วยตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ในส่วนที่มันจะมีกิจกรรมเผื่อเด็กด้วยนะคะโรงเรียนเยอะมากค่ะปีนึงเป็น200-300ที่มาเที่ยวเพราะมันจะมีกิจกรรมพวกหลากต่อ เดินกะลาทำขนมพื้นบ้านแล้วก็ทำงานพวกเคสตัวซักหรือว่าผ้ามัดย้อมพวก eco printing เนี่ยค่ะในนี้ค่ะจะมีกิจกรรมอยู่หลายอย่างแล้วแต่ว่าลูกค้ากลุ่มไหนอะค่ะซึ่งที่นี่นะว่าสมมติว่าในชุมชนเราอะค่ะมีกิจกรรมเรามีกิจกรรมอยู่แล้วทีนี้เราดูว่า กิจกรรมตัวนี้ค่ะมันเหมาะกับ ประเภทไหนซึ่งก็คือสมมติว่าทำอยู่อย่างเดียวอะค่ะก็คือเพิ่มให้มันแตกลายออกไปอะค่ะคือทำตัวอื่นเสริมขึ้นมาเพื่อว่าจะเจาะลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทีนี้อะค่ะแบบตัวนี้ค่ะคือกิจกรรม ซึ่งในการมันจะมีอะค่ะมันมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ลงพัว กาแฟบ้านป่านี่จริงๆไม่ได้อยู่ในตำบลลำสินนะคะเพราะว่า วิสาหกิจชุมชนเที่ยวธรรมชาติบ้านลำสินเนี่ยนอกจากจะว่านำเที่ยวบริการนำเที่ยวในตำบลตัวเองแล้วค่ะยังบูรณาการไปถึงตำบลกงละ
เด็กๆมาเด็กๆมาเร็ว ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน